แล้วก็จะให้อุปราช ให้ไปเป็นอุปราชว่าราชการเมืองผลึก ศรีสุวรรณก็ไม่ขัดข้อง สุดแต่พระพี่จะเห็นดี พระอภัยมณีก็ดีพระทัยนัก ก็จึงตรัสว่าดีแล้วน้องรัก ถ้ากันนั้นก็เตรียมไพร่พลไว้ให้พร้อม พรุ่งนี้เช้าเลยได้ยกกลับบ้านเมืองเราทันที ศรีสุวรรณนั้นเมื่อรู้ว่าจะต้องกลับ ก็มาปรึกษากับพระมเหสีว่า น้องรักของพี่ เวลานี้ นางลำพาสลีก็มีครรภ์ ตัวพี่เองก็จะจากไปแล้ว พี่อยากจะให้แหวนประหล่ำกำไล ไว้เป็นเครื่องทำขวัญสำหรับลูก และให้ลูกให้เต้าในเวลาที่เขาเกิดมาต่อไป กับกันคอรหานินทา น้องจะเห็นเป็นประการใด ก็ สุดแล้วแต่ทูลกระหม่อมจะทรงเห็นดีเถอะเพคะสำหรับน้อง ไม่ได้ขัดข้องขุ่นเคืองแต่ประการใด นางเกศลาก็ว่าอย่างนั้น ขอบใจน้องรักมาก ศรีสุวรรณตัดแล้วก็ไปเชิญนางลำพาสลีมา นางลำพาสลีก็ดีใจนักรีบเข้าไปในตึก เห็นพระมเหสีเกศลานั่งร่วมบัลลังก์กับ พระสวามีก็ตรงเข้าไปกราบไหว้ พระนางเกศลาก็ดีพระทัยนักตรัสปราศัยขึ้นว่า น่าสงสารเหลือเกินน้องพี่ อายุดูอ่อนกว่าฉัน เป็นวาสนาของเราที่ได้มาร่วมคู่รู้จักกัน เหมือนเผ่าพันธุ์พี่น้อง อย่าได้หมองใจ เมื่อเธอมีโอรสก็ได้เป็นน้องของพระบุตรี ว่าแล้วพระนางเกศลา ก็ถอดธรรมรงเพชรเจ็ดกะรัตจากพระหัตถ์ให้นางลำพาสลี นางลำพาสลีก็อัญชลีและก็ตอบสนองว่า ที่มีพระคุณเมตตาการุณนี้ หม่อมฉันก็รู้สึกในพระมหากรุณาธิคุณยิ่งนัก ซึ่งหม่อมฉันได้ผิดพลาดพลั้งไปในสงคราม ก็จะขอให้ โปรด ประทานอภัยให้ด้วย ฉันน่ะไม่ถือสาหาความอะไรหรอก อย่าได้วิตกไปเลย ส่วนศรีสุวรรณนั้น เห็นหน้านางลำพาสลี ไม่แช่มช้อยผุดผ่องเหมือนดังเดิม ก็สงสาร และอะไรในความซื่อ และฝีมือดี จึงปราศัยขึ้นว่า แม่ลำพา พี่จะกลับแล้ว เห็นจะไม่ได้พบกันอีกนาน ยังจะ ลำลึกนึกถึงแม่ลำพาอยู่เสมอ ก็ ไม่ใช่ว่าจะละเลยหรือลืมซะ ชวน เจ้าน่ะไปด้วยกัน ก็ยังไม่ทราบว่าเจ้าจะถือเพศทางพุทธ หรือว่าจะเข้ารีตทางฝรั่งยังไง นางลำพาสลีถวายบังคมแล้วก็ทูลว่า โปรดประพาสแค่นี้ก็เป็นพระคุณแก่น้องยิ่งนัก แต่สำหรับหม่อมฉันนั้นเป็นฝรั่งมาจากเกาะลังกา จะไปเมืองไทยพูดจาก็ไม่ชัด ทั้งอันหนึ่งเล่าพระแม่เจ้าลังกาได้กรุณาชุบเลี้ยง มีพระคุณเท่าผืนพื้นพิภพ ถ้าหากว่ายังมีชีวิตอยู่ก็จะขอเป็นข้าพระบาทของพระแม่เจ้าจนกระทั่งชีวิตจะหาไม่ ขอเชิญทูลกระหม่อมเสด็จคืนนิเวศวังเถิดเพคะ สิ่งอันใดที่ล่วงเกินมาขอได้โปรดประทานอภัยด้วย พี่ไม่ถือโทษเจ้าหรอก ถึงไม่ไปกับพี่ จะอยู่กับพระพี่นางทางนี้ก็ตามใจ ไหนๆเราก็ได้เป็นคู่ร่วมชีวิตกันมาแล้ว พี่จะขอฝากของที่ระลึกเอาไว้ให้ ว่าแล้ว ศรีสุวรรณก็ประทานเกี้ยวจินดาประหล่ำกำไล สร้อยสังวาลบานพับเอาไว้สำหรับโอรส พร้อมสับแล้วก็บอกว่า เมื่อลูกเกิดมา คิดถึงพี่ก็จงไปหาพี่บ้างเพคะ ถ้าแม้นบุญปลอดคลอดลูก หม่อมฉันก็จะพาไปถวาย นางลำพาสลีทูลแล้ว ก็เห็นว่าค่อนข้างจะดึกแล้ว ก็นึกละอาย จึงทูลลากลับ ฝ่ายนางยุพาภกา เห็นสินสมุทรนั่งอยู่แต่ผู้เดียว พอปลอดคนก็ย่องกริบเข้าไป ถือดอกไม้ธูปเทียนไปกราบก้มประนมกร ขอสมา แต่ก่อนแต่ไรที่หม่อมฉัน ได้ผิดพลาดพลั้งไป ทำให้เคืองขัดพระทัย ขอได้โปรดประทานอภัยให้กับน้องด้วยเถิด อย่าได้เป็นเวรเป็นกรรมกันต่อไปเลย แม้มีเมตตา หม่อมฉัน ก็นึกสงสารพระกุมารที่อยู่ในครรภ์เถิด จริงแล้วน้องแก้วของพี่ คิดถึงลูกและชักใจคอไม่ค่อยจะดีเลย แต่ก่อนร่อนชลัย เราเคยได้อยู่ร่วมกัน แต่คราวนี้เห็นจะต้องจากกันซะแล้ว ความจริงแล้วพี่ไม่อยากจะทิ้งขว้างน้องไป อยากจะพาไปด้วย แต่ก็เกรงไปว่าเหล่าพงวงศาจะว่าได้ เพราะเมื่อก่อน พี่ก็ ถูกหยุก ถูกยา ดีไม่ดีจะหาว่ามาหลงไหลเจ้าเข้าไปอีก เคราะห์ของเรา เราจะทำยังไงดี เออ แม่ยุพาภกา ถ้าหากเจ้าคิดจะมีผัวใหม่เขาก็ไม่ว่านะ แต่ลูกที่ออกมาต้องเอามาให้ข้าเลี้ยง แล้วก็ตั้งชื่อให้เหมือนคนไทย เวลาออกลูกแล้วเจ้าไม่ต้องกลัวหรอก เอาผ้าผูกโยงไว้ ที่เจ็บปวดก็จะค่อยบรรเทา พี่เห็นเขาทำมาบ่อย นี่พี่บอกให้น้องทราบไว้เนี่ยนะ พระพี่ไม่น่าจะมาพูดเช่นนี้เลย ที่จำต้องตกเป็นเมียของพระทูลกระหม่อม เพราะจำเป็นหรอก แต่ถึงกระนั้นก็ตาม พวกฝรั่งถึงจะชั่วช้าสามานอย่างไร ก็ไม่มีผัวสอง อย่าว่าแต่มนุษย์เลย ต่อให้พระอินทร์ลงมาเขียวๆก็ไม่ต้องการ ขอให้พึ่งใบบุญทูลกระหม่อมอย่างเดียวเท่านั้น ใครก็รู้ว่าเป็นเมียของทูลกระหม่อม มันก็จะได้กลัวเกรง ข้อนั้นน้องไม่ต้องห่วงสินสมุทรว่า ใครจะมาข่มเหงน้องไม่ได้ ถ้ามีศึกบอกพี่ พี่จะมาลบกับมันเอง ไม่กลัวใครทั้งนั้น ว่าแล้วสินสมุทรก็ถอดธรรมรงบุตรอย่างดี แล้วก็ยื่นให้ พี่มีแต่แหวน เก็บเอาไว้ให้ลูกน้อยของเรา ถ้าแม้นพี่ไม่ตาย คงจะได้กลับมาพบกัน ยื่นแหวนให้แล้วไม่ยื่นเปล่า กอดเกาะตัวนางยุพาภกาเข้ามาใกล้ๆ ลูบหลังลูบไหล่แล้วก็ไม่รู้หาย อัศจรรย์นั้นเพียงตะเกียงดับ หิ่งห้อยวับแวมเหลือง เลืองเฟืองฝา สั่งให้ซ้ำล่ำให้อะไรลา แล้วต่างไปไสยาในราตรี คราวนี้ทางพระอภัยมณีบ้าง เสียงฆ้องตีบอกยามสอง ก็ให้หมองพระทัยยิ่งนัก จะไปสั่งนางละเวงหรือเล่า ก็เกรงพระทัยนางสุวรรณมาลี ก็จึงแกล้งเพทุบายพูดว่า พรุ่งนี้เราจะกลับแล้ว นอนเถอะเธอน้องรัก สำหรับตัวพี่จะขออนุญาตเจ้าไปสนทนาก็ไม่ละเวงวันลาก็สักหน่อย คิดจะฝากตัวกลัวเรา อย่าให้มันมีศึกเหนือเสือใต้ มันช่างน่าเบื่อนักหนา นางสุวรรณมาลีพอรู้พระทัยพระอภัยมณีดี ก็จึงยิ้มแย้มแล้วก็บอกว่า จริงของทูลกระหม่อม ไปเถอะเพคะ จะได้ปราบได้ราบเรียบทีละนิ่งกระดึกแล้ว พระอภัยมณีก็ขวยเขินยิ่งนัก แต่ก็จำต้องเสด็จไปเข้าตึกทางห้องนางละเวง เห็นม่านปิดสนิท หลับแล้วหรืออย่างไรหนอ จึงแหวกพระวิสูตรเข้าไป เห็นนางนอนถอนหรือไทย ทั้งกำลังไสยาอยู่ก็สงสารนัก เข้าไปใกล้ๆแล้วก็ประคองน้องทั้งที่กำลังหลับ นางละเวงวลาก็ระวีดร้องขึ้นด้วยความตกใจ นึกว่าใครมา พอเห็นหน้าพระสวามีก็ทูลว่า ไม่ทันทราบว่าจะเสด็จมาเวลาดึก น้องไม่สบายใจ เกรงพระมเหสีจะว่าได้ ทั้งจะขัดเคืองเป็นราคีในเบื้องหน้า ทูลกระหม่อมมีธุระอะไรหรือเพคะ ดวงใจของพี่ พี่ไม่เคยสิ้นรักสิ้นอะไรน้องเลย ถึงแม้ว่าตัวพี่จะจากไป แต่ใจของพี่ยังอยู่กับน้องตลอดเวลา น้องรักของพี่ จงผ่านสมบัติ ให้ศรีสวัสดิ์สิ้นทุกข์สิ้นยุคเข็นเถิด เป็นเคราะห์กรรมของเราทั้งสองที่จะต้องจากกัน ขอฝากลูกในครรภ์เอาไว้ด้วย ว่าแล้วก็เปลี่ยนเครื่องทรงให้นางละเวงวันลา แล้วก็พางว่า สำหรับลูกเรานั้น ได้เครื่องทรงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นตัวพี่ แล้วพี่ผู้เป็นพ่อนะน้องรัก นางละเวงวันลารับเครื่องทรงองค์พระอภัยมณีมา ก็ละทวยทอด ลงกับ พระเพลาเฝ้าชะอ้อนว่า เมื่อชาติก่อนกรรมของน้อง มันมีมาก เหมือนไปพรากนก จะไหนจะกำพร้าพ่อแม่มาแต่น้อย พอจะมีผัว ได้พึ่งพาผัวเล่าก็จะต้องมาจากไปซะ ไม่มีใครที่ในทวีปนี้ จะหยิบยกทุกข์ในอกของน้องออกมาให้เหือดหายได้ที่ทรงครรภ์นั้น ก็ทุกข์ ถึงสุขขุมเหมือนหนึ่งอุ้มเมนไกลอันใหญ่หลวง อาภัพใครในแผ่นดินสิ้นทั้งปวง ไม่เหมือนสวงวันลาเหลืออาภัพ ได้พึ่งบุญทูลกระหม่อมจอมฉัตรแก้วจะคาดแคล้วคล้อยเคลื่อนเหมือนเดือนดับ โอ้จันทรา คลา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 ดลีลาดลับ ยังคืนกลับมาสว่างเมื่อกลางเดือน พระจากไปไหน จะมาเห็นหน้าน้องเหมือนเดือนส่องพบไตรใครจะเหมือน จะนับปีไม่ได้กลับมาเยี่ยมเยือน ยิ่งกว่าเดือนลับฟ้าเหลืออะไร จะแลเหลียวเปลี่ยวเปล่าทุกเช้าค่ำ โอวกรรมน้องสร้างแต่ปางไหน นางครวญคร่ำกรรมสดระทดหรือไทย สะอื้นให้ไม่วาย ฝ่ายน้ำตา พระอภัยมณีสงสารยิ่งนัก กอดนางไว้แนบกับทรวงอก น้ำพระเนตรพร่างพรายทั้งซ้ายขวา ประคองพาง ก็เช็ดพระชลนา อย่าร้องไห้ไปเลยน้องรัก จะทำให้เราหม่นหมอง พี่ จะหาไหนก็ไม่เหมือนเจ้าอีกแล้ว เป็นยอดหญิง ยอดยิ่งในดวงใจของพี่นั้นสุดสงวน พี่ไม่ทอดทิ้งน้องเจ้าก็รู้อยู่แล้วว่าเจ้าเป็นที่รักของพี่ทางดวงใจ พี่จะไปจัดแจงแต่งงานให้กับลูกให้หลาน เสร็จธุระแล้วก็จะรีบกลับมาให้เหมือนเดิม เหมือนอย่างที่ดวงเดือนจะกลับมาเยือนฟ้าใหม่ พลางเอนแอบแนบน้องประคองเกย ถนอมเชยปรางน้องทั้งสองปราง แอบประทุมอุ้มประทับ นางรับพัก พิลมรักร่วมสัมผัสไม่ขัดขวาง เหมือนไขกลดนตรีดุริยางค์ เสียงต่างๆตีย้ายได้หลายเพลง กระจับปีสีซอกรีดกอเสียง ระนาดเรียงรับคล้องเสียง นงเหน่ง ดีดบันเดาะเคาะระฆังเสียงวังเวง เหมือนชมเพลงเพลินปฐมพิรมยา เมื่อยามเปลื้องลืมทุกข์สุขเกษม ต่างปรีเปรมปฏิพัฒน์มนัสสา ต่างยิ้มสวนยวนยีให้ปรีดา เหมือนหนึ่งว่าหนุ่มสาว ไม่หาวนอน พอนาฬิกา ตี สิบเอ็ด ก็จะต้องเสด็จกลับ มันก็ยิ่งจะต้องทำให้พระอภัยมณีเสียดายนางยิ่งนัก จะออกปากลาหรือก็เกรงว่านางจะโกรธไอจะออกโอดสั่งนุช หรือก็สุดจะสงสาร สู้กล้ำกลืนน้ำตาอยู่ช้านานและก็ซิบสั่งความว่า แม่ยอดดวงใจของพี่จงอยู่ดีเถอะ พี่จะขอลาไปก่อนแล้ว นางละเวงวันลา ก็กอดพระบาทเอาไว้แล้วก็ร้องไห้ ทูลกระหม่อมจอมทวีปประทีปแก้วจะรับแล้วเช้าเย็นไม่เห็นหาย ไม่มีท้องน้องจะขอเชือดคอตาย ไม่เสียดายชีวิตสักนิดเลย ไม่พบเห็นเย็นเช้า เคยเฝ้าแหนอยู่ข้างแท่นที่พระองค์สงเสวย แต่ตั้งแต่นี้ไม่ได้เห็นเหมือนเช่นเคย จะละเลยแลเหลียวเปลี่ยววิญญา ถึงคนอยู่ผู้อื่นสักหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นทูลกระหม่อมจอมเกษา จะเย็นเยียบเงียบทั้งเกาะลังกากินน้ำตาต่างข้าวทุกเช้าเย็นโอ้ยามนี้มีแต่จะแลลับ มิได้กลับทวนทบมาพบเห็น เหมือนตัดรักหักสวาดขาดกระเด็น ไหนจะเว้น ย้ายวิตกในอกน้อง ทั้งจะรับอับอายเป็นม่ายผัว เป็นหญิงชั่วอกช้ำเป็นน้ำหนอง นางควรข้ามร่ำว่าน้ำตานองพระประคองเคียงปลอบ ด้วยขอบใจอย่าร้องไห้ไปเลยน้องรัก อย่าเคลือบแคลงใจในตัวพี่ เราจะรักกันจนตลอดชีวิตทีเดียว การจากกันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รักกันหรอก ว่าแล้วพระอภัยมณีก็แข็งพระทัยลาเมียรัก ออกมาจัดแจงแต่งองค์ พอได้ฤกษ์ก็ให้ยกทัพออกไปจากกรุงลังกา นางละเวงวันลาพร้อมด้วยพระธิดาและนางลำพาสลีก็มาส่งที่หน้าป้อม สองพระเนตรบวมเป่งพอร้องไห้ พระอภัยมณีก็ใจหวิวหวิวจะเป็นลมใช้ได้ พอทัพของพระอภัยมณีกลับไปเท่านั้นเอง นางละเวงวันลาก็หันกลับไป เดินไม่ไหว ต้องให้สนมกรมนางประคองกลับไปสะอื้นให้อยู่บนแท่นทอง พระอภัยมณีเองก็แทบจะทนไม่ไหวพยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ ไม่ให้ไหลออกมา เพราะกลัวว่า นาง สุวรรณมาลีจะรู้ แต่นางสุวรรณมาลีก็นกรู้ เห็นนั่งเศร้าเจ้าจุกก็สงสาร จนกระทั่งแกล้งหยิบยาดมมาถวายแล้วก็ชะไม้เมินยิ้ม จนกระทั่งมาถึงฟาก ฟากฝั่งลังกามหาสมุทรก็ให้หยุดทัพ แล้วก็ โปรด ยกโทษฝรั่ง และระเด่นที่จับไปขังไว้ทั้งสอง เออก็คืนข้าวของให้ทั้งเรือกำปั่น แล้วก็ให้พวกมันกลับไปยังบ้านเมืองของตนซะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ ให้บรรดากษัตริย์ทั้งหลายที่จับตัวมา แยกย้ายกัน ไปบ้านของเมืองของตัวเอง